เปิดชีวิตล่าสุดของลูลู่ อาร์สยามไม่ติดชีวิตหรูค่ะ แฟนคลับแห่ชมทำสิ่งนี้หลังจากเข้าวัดเปิดชีวิตล่าสุดของลูลู่ อาร์สยามไม่ถือตัวที่เป็นคนดังค่ะ เรียกได้ว่าไม่อายทำกินอะไรทำให้มีรายได้กับในช่วงเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้ เธอนั้นก็เต็มใจทำทุกอย่างละค่ะ กับล่าสุดนี้เธอหันไปโชว์ภาพในลุคของแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสองสุดเฟี้ยว ที่ตลาดนัดนกฮูกสนามบินน้ำพร้อมแคปชั่นเก๋ๆว่าแม่ค้าเปิดร้านแล้วนะคะ มามาตลาดนัดนกฮูกสนามบินน้ำอันนี้ทำเอาเหล่าชาวเน็ตทั้งหลายแห่ไปให้กำลังใจขายของกันได้อย่างดิบอย่างดีรวมทั้งคนในแวดวงบันเทิงอย่างใบเตยอาร์สยามยังเข้ามาแซวเลยนะคะว่าแม่ค้าปังมากจ้าหนูเล็กเองก็เข้ามาแซวนะคะว่าหมดหมดหมดนะจ้าล่าสุดอินสตาแกรมของเธอลงภาพที่ทำความดีอยู่ที่วัดเป็นภาพทำอาหารกับพื้นง่ายๆขัดกระมังล้างจานเรียกได้ว่าทำงานแบบไม่ถือตัวเองว่าเป็นคนดังเลยล่ะค่ะงานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักและไม่ถือตัวเลยล่ะค่ะจะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ